หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนเราคิดว่าเราจะออกไปข้างนอกได้นะครับ ก็จะไปปักธงชัยแต่ว่าเปล่าเลย เราไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยท่วมสะพานเลยดูดิโอ้ย นี่ครับทางออก สะพานข้ามน้ำที่เราเข้าหมู่บ้านมาออกไปไม่ได้เลย เรียบร้อยเลย ฝนตกเมื่อคืนนี้ เราบอกได้เลยว่าปักธงชัย อีกไม่เกินสองสามวันเนี้ย เตรียมรับมือน้ำหลาก จากวังน้ำน้ำน้ำเขียวได้เลย ดูดิ อันนี้ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านบ้านโคกสันติสุขนะครับ แล้วจะเข้ามานิคมเศรษฐกิจด้านใน จริงๆมันไปอีกประมาณสักห้าสิบหกสิบเมตรจะเป็นสะพานข้าม แต่ว่ามันไปไม่ได้แล้ว เพราะน้ำท่วมไหลไปถึงนี่แล้ว เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็ยังพอเดินได้อยู่ อืม โอ้ดูน้ำแรงมากเมื่อคืน ตกตั้งแต่ประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งถึงตีสามกว่า
ตรงนี้ยุบเลยเหรอนะ
ตรงนี้ตรงฝายน้ำล้นนะครับ ดูดูความแรงของน้ำ
มันยุบอ่ะ ไม่ทันเลย
โอ้น้ำแรงมาก
เออ ไม่เห็นเลยล่ะ
มวลน้ำทั้งหมดนี้ก็จะลงสู่เขื่อนลำพระเพลิงนะครับ ปักธงชัยอีกไม่เกินสองสามวันน่าจะหนักอยู่นะ รอบสองของปักแน่นอน
น้ำย้อนกลับมา เออแบบเมื่อกี้น่ะเหมือนเขาแบบปล่อยไปสิ
ตังตังนี่ไม่กลัวน้ำเลยนะ ถ้าจะไปเอาเอาเรือ ไปรถไปไหล
อันนี้ปลาไหลไหมเนี่ย
เนี่ย มีรูด้วยรูปลาไหล
ปลาไหลหรืองู
ถ้ามีรูนี่
ปลาไหลครับ
ปลาไหลครับ
อ๋อลอยลอยปลาไหล
รูโทษนี่ไงรู
จับยัง
มึงหาอะไรเหี้ยอีกรูนึงอ่ะ
เออไม่
เนี่ยรูปปลาไหล
อ่าได้ปลาไหลกินแล้วอ่ะจับปลาไหล
เห็นแต่งูนะ
เฮ้ยงูเออปลาไหลนั่นแหละปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล หัวก็รู้ละ
ไหนจับจับดีๆดิจับให้มันอยู่
จับไงล่ะ
ก็
นี่นะตะไคร่
ก็จับให้มันอยู่ไง
ตะข่ายมาตะข่ายมา
เอาเอาตะข่ายใส่
ตะข่ายมา
เยอะอยู่
เร็วๆเอาตะข่ายใส่
โยนมาเลย
ให้ตามมาตรงเนี้ยนะฮะ
เร็วๆมันจะเข้ารูแล้วจับออกก่อน
เดี๋ยวนะมัน
โซจับดีโซจับดีมึงอย่าเตะดี
เตะมันขึ้นมาเตะมันขึ้นมา
โอ้จะขายไปเอายาก
จับมันก่อน
มา
จับมันขึ้นมา
โซนโซน
มันอยู่ไหนแล้วล่ะ เอาเร็วๆ เอา
เอาไอ้โง่
มันมันไม่ยอมเข้าเลย
เออได้ละตัวหนึ่ง
มีอีกนะถ้าให้ตามเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปปล่อย
นี่มีเยอะเลย
น่าเอาไหม
มันลอยมาจาก
อะไรเนี่ย
เนี่ยรูอีกรูนึงไงตัวนึงลองใหญ่รู
น่าเอาไหม